ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากติดต่อกับเซียวไปฟงเซียวไปฟงก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก นางยินดีจะนำพากลุ่มของฮั่งหยานเทียนเข้าสู้ด้านในพระราชวังยู่ติ่งก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงและเซียวหยูหลันได้ทำความเข้าใจกันเรียบร้อยดีแล้วยามนี้เซียวหยูหลันไม่ได้สงสัยในความเป็นมาของเฉินเซี่ยงอีกต่อไปทั้งยังให้ความสำคัญและไว้วางใจในตัวของเฉินเซี่ยงไม่น้อยมันจึงส่งผลให้เซียวไปฟงไม่ต้องคิดอะไรให้ยุ่งยากเพราะเห็นว่าทั้งหมดนี้เป็นสหายของเฉินเซี่ยง หลังจากที่เซียวไปฟงตอบตกลงเฉินเซี่ยงก็นำพากลุ่มของฮังเจียนเทียนออกจากโรงเตี๊ยมฮังเจียนเทียนและฮังหยานเทียนเป็นคู่แฝดที่แปลกประหลาดพวกเขาหาเรื่องมาถกเถียงกันได้ตลอดเวลาและดูท่าว่าจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อถึงเวลาที่จะต้องจ่ายค่าที่พักของโรงเตี๊ยมเฉินเซี่ยงกังวลหนักว่าพวกเขาจะลงไม้ลงมือกันเพราะบ่ายเบี่ยงเกี่ยงงอนกันควักเงินที่สุดแล้วเฉินเซี่ยงจึงอาสาจ่ายให้ไปโดยปริยาย หลังจากที่ขึ้นมาบนเกี้ยวของเซียวไปฟงเฉินเซี่ยงก็ต้องค่อยย้ำเตือนคู่แฝดนี้ซ้ำๆว่าอย่าได้ทำสิ่งใดที่เป็นการสร้างปัญหาต่อพระราชวังยู่ติ่ง ท่านอาจารย์ในพระราชวังแห่งนี้เต็มไปด้วยเสือซ่อนเล็บมีผู้เชี่ยวชาญระดับสูงจำนวนมากซึ่งท่านไม่ควรจะลืมในข้อสำคัญนี้เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง วางใจเถอะหน้าแม้ว่าข้าจะพบเจอปัญหาแต่ไม่มีทางลากเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง หลังจากเทวจักรพรรดิไม่อยู่บอกเลยว่าข้าไม่ได้กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นฮังหยานเทียนกล่าวพลางหัวเราะ เจ้าอันธพาลน้อยข้าเองก็คิดเหมือนกับเขาฉะนั้นอย่าห่วงฮังเจียนเทียนกล่าวขึ้น แม้จะได้ยินเช่นนั้นแต่เฉินเซี่ยงก็เริ่มคิดหนักว่าการพาคู่แฝดนี้เข้ามาในพระราชวังอาจเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ สาวน้อยเจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครกัน ฮังหยานเทียนกล่าวถามไปยังเซียวไปฟง มิทราบเป็นองค์หญิงที่อุปถัมภ์ข้ามาตั้งแต่วัยเด็กแท้จริงแล้วข้าเป็นเด็กกำพร้าเซียวไปฟงกล่าวพลางส่ายหัวทำไมท่านอาวุโสถึงถามในเรื่องนี้ ข้าพอรู้เรื่องราวของอาณาจักรศักดิ์เสินติ่งอยู่บ้างแต่ไม่คิดเลยว่าใต้บังคับบัญชาขององค์หญิงแห่งจักรพรรดิจะแข็งแกร่งเช่นนี้และว่าเจ้ายังอายุน้อยทว่ากลับมีถึง30แก่นเทพคิดว่าพ่อและแม่ของเจ้าย่อมไม่ธรรมดาฮังหยานเทียนกล่าว พวกเราคู่แฝดรู้วิธีทำนายดวงชะตาหากว่าเจ้าต้องการให้ข้าช่วยทำนายบางทีอาจรู้ว่าพ่อแม่ของเจ้าอยู่ที่ไหนก็เป็นได้ฮังหยานเทียนกล่าวยิ้มยิ้มสาวน้อยหากว่าพวกเราคู่แฝดร่วมมือกันจะไม่มีอะไรที่ไม่สามารถเสี่ยงทายได้สำคัญคือพวกข้าเป็นอาจารย์ของเฉินเฟยเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลว่าพวกข้าจะหลอกลวง ทันทีนั้นเฉินเซี่ยงก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมาเพราะจู่ๆฮังหยานเทียนกับฮังเจียนเทียนจะร่วมมือกันเพื่อช่วยเสี่ยงทายโชคชะตาของเซียวไปฟงเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงพยักหน้าไปยังเซียวไปฟงพี่สาวไปฟงพวกเขามีทักษะบัญญัติที่สามารถทำนายดวงชะตาของคนอื่นๆท่านสามารถทดลองได้ แล้วจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง เซียวไปฟงเชื่อมั่นในคำของเฉินเซี่ยงนางจึงรีบกล่าวถามทันที ก็ใช้เลือดของเจ้าเพียงหยดเดียวฮังเจียนเทียนกล่าวพร้อมกับที่นำชามหยกสีขาวออกมาฉับพลันเฉินเซี่ยงแอบลอบใช้เนตรแก่นวิธีตรวจสอบทันทีพริบตาเขาก็ได้เห็นลวดลายจากรูปแบบจิตวิญญาณที่ซับซ้อนบนชามใบนั้นแค่จ้องมองแค่แวบเดียวก็รู้สึกเวียนหัว เฉินเซี่ยงกำลังสงสัยว่าฮังเจียนเทียนและหยางเทียนยี่จะต้องได้รับสมบัติบางอย่างจากการไปที่อาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดารา เซียวไปฟงหยดเลือดลงบนชามหยกใบนั้นจากนั้นฮังเจียนเทียนก็ถือชามเอาไว้ก่อนจะหลับตาบริกรรมคาถาบางอย่างเขาขยับปากพึมพำฟังเสียงเป็นสำเนียงแปลกๆแต่ไม่นานชามหยกสีขาวใบนั้นก็เรืองแสงขึ้น แท้จริงแล้วพ่อและแม่ของเจ้าเป็นราชันแห่งเทวะจักรพรรดิเทวะเสินติ่งพวกเขาสิ้นลงในสนามรบเมื่อนานมาแล้ว ครั้งนั้นราชันทั้งสองเข้าต่อต้านกับอสูรร้ายที่บุกรุกฮังเจียนเทียนกล่าวจากนั้นจึงบอกชื่อของราชันทั้งสอง ขอบคุณท่านอาวุโส เซียวไปฟงจดจำชื่อเอาไว้นางวางแผนจะสืบค้นเรื่องราวทว่านางก็รู้สึกเศร้าใจที่ทั้งสองไม่มีชีวิตอยู่เสียแล้ว ถึงกระนั้นนางก็รับรู้ได้ว่ารากฐานของตนเองถือว่าสูงส่งและอย่างน้อยนางก็รู้ว่าตนเองเป็นใครมาจากไหน เฉินเซี่ยงไม่เข้าใจว่าทำไมฮังเจียนเทียนและฮังหยานเทียนถึงอาสาทำนายให้มันค่อนข้างผิดจากวิสัยปกติไปเมื่อคิดเช่นนั้นเขาก็เลยส่งกระแสจิตสอบถามพวกท่านคิดจะทำอะไรกันแน่ พวกเรากำลังค้นหาวิญญาณเทพสถิตร่างแห่งตระกูลอมตะข้าทำนายถึงวิญญาณเทพสถิตร่างก็รู้ว่าอยู่นอกในอาณาจักรศักดิษฐ์เสินติ่งแต่ไม่อาจรู้ได้ว่าอยู่ไหนภายหลังอาจารย์ของเจ้ามาสมทบเราสองจึงร่วมมือกันก็ค้นพบว่าวิญญาณเทพสถิตร่างอยู่ในพระราชวังแต่เราก็ทำนายได้เพียงเท่านี้ จึงกำลังสงสัยว่านางอาจจะเป็นวิญญาณเทพสถิตร่างเนื่องจากนางไม่มีพ่อแม่ แต่เมื่อรู้ว่านางมีพ่อแม่ก็ทำให้ข้อสันนิษฐานนี้ตกไปทั้งหยานเทียนกล่าวตอบ อย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนภายในพระราชวังจะมีวิญญาณเทพสถิตร่างแห่งตระกูลอมตะ เฉินเซี่ยงตกตะลึงไม่น้อยเพราะเขาคิดว่าวิญญาณเทพสถิตร่างจะต้องแข็งแกร่งและน่าพรั่นพรึงไม่น้อย ถูกต้องวิญญาณเทพสถิตร่างเป็นหญิงสาวแม้เราจะไม่รู้ว่านางเป็นใครก็ตามแต่พวกเราจะต้องแจ้งให้นางรับรู้ถึงสถานการณ์ของตระกูลเทพตมตะหังเจียนเทียนกล่าว วิญญาณเทพร่างสถิตแห่งประเทศตะเป็นหญิงสาวเพียงเฉินเซี่ยงครุ่นคิดถึงใครที่มีความเป็นมาอันลึกลับคำตอบที่ปรากฏเป็นลำดับแรกก็คือ องค์สนมเหลียน องค์สนมเหลียนเข้าสู่พระราชวังหลวงโดยมาพร้อมบุตรสาวแม้จะมีบุตรชายเป็นของเสียแต่เท่าที่คาดเดาก็คิดว่าบุตรชายนี้สมควรมาจากการแย่งชิงเพราะบุตรชายคนนี้จะทำให้นางมีสถานะที่สูงขึ้นในพระราชวัง ครั้งที่เซียวไปฟงเล่าเรื่องขององค์สนมเหลียนมันก็ทำให้เฉินเซี่ยงตระหนักว่าถึงความไม่ชอบมาพากล ในตอนนั้นเขาไม่สามารถรู้ถึงเป้าหมายที่นางแฝงตัวอยู่ในพระราชวังก็เลยคาดว่านางกำลังตามหาบางสิ่ง หากว่าองค์สนมเหลียนเป็นวิญญาณเทพสถิตร่างแห่งตระกูลเทพตมตะย่อมต้องแข็งแกร่งมาก ส่วนการแฝงตัวในพระราชวังก็จะต้องมีเป้าหมายแอบแฝงซึ่งมันสำคัญว่านางอยู่ฝ่ายเดียวกับเซียวยู่หลัน อีกทั้งเซียวไปฟงยังเคยบอกว่าเซียวหยูหลันได้ตรวจสอบความเป็นมาขององค์สนมเหลียนจนหมดสิ้นแล้วทว่ากลับไม่ได้อะไร เฉินเซี่ยงจึงเล่าเรื่องขององค์สนมเหลียนให้กับฮังเจียนเทียนและฮังหยานเทียนเมื่อทั้งสองได้ยินเรื่องราวก็ให้ความเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก เซียวไปฟงมอบตราหยกให้กลุ่มของฮังเจียนเทียนจากนั้นก็ขับเคลื่อนเกี้ยวตรงเข้าเรือนพัก นี่คือพระราชวังหลวงงั้นหรือ ฮังหยานเทียนลอยตัวสูงมองสำรวจไปรอบๆมันเหมือนกับเมืองอีกแห่งทีเดียวแต่กลิ่นอายที่ปรากฏค่อนข้างรุนแรงไม่ธรรมดาเลยจริงๆหลังจากนั้นฮังเจียนเทียนก็เร่งเร้าให้เฉินเซี่ยงมองหาโอกาสเพื่อพิสูจน์ในตัวองค์สนมเหลียนกลุ่มของเขาตั้งใจจะจากไปโดยเร็วเมื่อเสร็จธุระสำคัญนี้ พี่สาวไปฟงข้าต้องการพบองค์สนมเหลียนคือข้าทำร้ายองค์ชายหมิงจนบาดเจ็บหนักข้าอยากจะปรับความเข้าใจกับนางเฉินเซี่ยงกล่าวท่านพอจะช่วยนัดแนะนางให้ข้าได้หรือไม่ ข้าคิดว่านางอยู่ฝ่ายเดียวกับราชันยู่ติ่งก็ไม่สมควรมีความขัดแย้งต่อกัน ถ้าไม่ใช่เพราะฮังเจียนเทียนเฉินเซี่ยงก็ไม่คิดพบเจอกับองค์สนมเหลียนแต่ด้วยสถานการณ์ของท่านอาจารย์ประกอบกับเย่เอ๋อก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลเทพตมตะ ดังนั้นเขาจะต้องช่วยเหลือ เจ้าคิดจะเข้าพบนางจริงหรือ ถ้าเกิดสามารถคลายความขัดแย้งได้จริงๆองค์หญิงคงสบายใจไม่น้อยเพราะนางไม่พึงประสงค์ให้ขุมกำลังของตนมีความขัดแย้งซึ่งกันและกันเซียวไปฟงกล่าว แน่นอนข้าคิดว่าจะพบนางในทันทีอีกทั้งยังจะเตรียมของขวัญแทนคำขอโทษ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นยิ้มยิ้มสมควรเป็นเม็ดยาผสานกระดูก เม็ดยาผสานกระดูกระดับต่ำที่มีอยู่4เม็ดในสายตาของเฉินเซี่ยงไม่นับว่ามีค่าอันใดเลยด้วยซ้ำเพราะเขาสามารถปรุงมันขึ้นมาได้ในฉับพลัน เซียวไปฟงรุดไปพบองค์สนมเหลียนในทันที นางพูดคุยเรื่องของเฉินเซี่ยงที่ต้องการเข้าพบซึ่งนางก็ยินยอมให้เข้าพบได้ เฉินเซี่ยงเข้าสู่ห้องลับและปรุงเม็ดยาผสานกระดูก6เม็ดจากนั้นออกเดินทางทันทีระหว่างนั้นก็พบว่าหวังเจียนเทียนและฮังหยานเทียนกำลังย่างเนื้อกินกันอยู่ในลานที่พัก ฮังเจียนเทียนชื่นชอบในการทานเนื้ออย่างแน่นอนว่าเขาก็มีทักษะในการปรุงอาหารที่ดีเช่นกันเฉินเซี่ยงเพียงเดินผ่านจมูกของเขาก็สัมผัสเข้ากับกลิ่นเนื้ออย่างที่โชยมามันหอมถึงขั้นต้องกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ขอให้ข้าด้วย เฉินเซี่ยงมาถึงลานหน้าเรือนพักก็พบว่ามีวัวสองตัวกำลังย่างอยู่แยกกันโดยฮังเจียนเทียนและฮังหยานเทียนด้วยขนาดลำตัวของวัวที่มีขนาดใหญ่ทำให้ทั้งสองต้องควบคุมมันให้ลอยอยู่กลางอากาศเหนือกองไฟ หยางเทียนยี่กล่าวพลางหัวเราะขึ้นว่าการอยู่ร่วมพวกเขานึกว่าราวกับอยู่ในห้วงนิทราทั้งวันมีแต่ของอร่อยให้กิน เฉินเซี่ยงมองไปยังเย่เอ๋อซึ่งนางก็กำลังจ้องมองเนื้อวัวด้วยสายตาปรารถนาไม่ต่างกันเฉินเซี่ยงไม่นึกมาก่อนเลยว่าเจ้าแมวตัวน้อยๆนี้จะต้องการกินเนื้อวัวเหมือนกัน นี่คือเนื้ออย่างสุดลับเฉพาะของตระกูลเทพตมตะไม่นึกเลยว่าท่านอาวุโสทั้งสองจะชำนาญมัน เย่เอ๋อกล่าวพลางหัวเราะนานแล้วที่ไม่ได้ลิ้มรสเนื้ออย่างสูตรนี้ ทำไมมันหอมขนาดนี้ เซียวไปฟงกลับมาด้วยความยิ้มแย้มดูเหมือนว่าการอยู่กับคนมากมายจะทำให้นางเป็นคนที่ร่าเริงมากขึ้นไปทุกขณะ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้นว่าทางด้านองค์สนมเหลียนเป็นอย่างไรบ้าง เซียวไปฟงคว้าตัวเย่เอ๋อมาอุ้มก่อนจะพยักหน้ากล่าวได้มีการนัดหมายเรียบร้อยตอนนี้เราทานอาหารกันก่อนจากนั้นค่อยไปพบนาง แม้ว่าวัวสองตัวจะมีขนาดใหญ่มากก็ตามแต่มันก็หมดลงในเวลาไม่นานนัก ยามนี้เป็นเวลาพลบค่ำแล้วเมื่อทานอาหารเสร็จสรรพดีเซียวไปฟงก็นำพาเฉินเซี่ยงไปพบกับองค์สนมเหลียน เรือนพักขององค์สนมเหลียนใหม่ไหทว่าด้านในตกแต่งอย่างหรูหราเซียวไปฟงได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเดิมทีมันเป็นเรือนขององค์ชายหมิงแต่องค์ชายหมิงต้องการเรือนที่ใหญ่โตกว่าจึงมีการสับเปลี่ยนกับองค์สนมเหลียน เฉินเซี่ยงเข้ามานั่งในโถงรับแขกในจิตใจค่อนข้างกระวนกระวายเนื่องจากตนเองเป็นคนลงมือทำร้ายบุตรชายของนางก็ไม่แปลกที่เขาจะมีอาการประหม่า องค์สนมเหลียนปรากฏตัวโดยมีเซียวจินเอ๋อเดินเคียงข้าง เซียวจินเอ๋อส่วนสูงเทียบเท่าองค์สนมเหลียนแต่งกายมาในชุดคล้ายคลึงกันดวงตางามส่องประกายดุจวิหกเพลิงเท่าที่สังเกตพวกนางคล้ายคลึงจนดูเป็นดั่งคู่แฝด ก่อนหน้านี้ฮังเจียนเทียนได้กล่าวไว้ว่าวิญญาณเทพสถิตร่างจะสามารถให้กำเนิดร่างสถิตจากการควบแน่นร่างวิญญาณเมื่อเติบโตจะมีรูปลักษณ์คล้ายคลึงวิญญาณเทพสถิตร่าง ผู้ที่เดินนำหน้ามาก็คือองค์สนมเหลียนเฉินเซี่ยงสามารถสังเกตได้ถึงความงดงามอันเยือกเย็นจิตใจของนางดูมั่นคงดุจดั่งหินผารับรู้ได้ทันทีว่านางผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย ด้านหลังของนางคือเซียวจินเอ๋อแม้ว่าจะมีความงดงามไม่ต่างกันแต่บุคลิกแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนางค่อนข้างเหนียมอายและไม่กล้าสู้สายตากับเฉินเซี่ยงเพียงบังเอิญสบตานางก็ก้มหน้าต่ำทันทีแก้มงามก็ถูกย้อมด้วยสีแดง ลูกชายข้าตายแล้วคิดว่าเจ้าคงจะมีความสุขดี องค์สนมเหลียนทิ้งตัวลงนั่งพลางกล่าวน้ำเสียงเรียบเฉย ข้าต้องขออภัย เฉินเซี่ยงกล่าวเขาไม่คาดมาก่อนว่าองค์ชายหมิงจะตกตายลงอย่างกระทันหันบางทีเขาอาจจะต้องระวังคำพูดให้มากขึ้นหากจะคลี่คลายความขัดแย้ง ในขณะเดียวกันมันก็เกิดความสงสัยในใจของเขาแม้ว่าเขาจะลงมือหนักสักเพียงใดแต่องค์ชายหมิงก็ใช่ธรรมดาเสียเมื่อไหร่เขาคิดว่ามันไม่เพียงพอที่จะทำให้องค์ชายหมิงตกตายได้อย่างมากก็สมควรพิการอยู่บนเตียงไปอีกหลายปีเท่านั้น องค์สนมเหลียนเป็นเรื่องจริง ทำไมข้าถึงไม่ได้ยินข่าวเลย เซียวไปฟงกล่าวถาม เมื่อเจ้ากลับไปได้สักพักเขาก็สิ้นใจ องค์สนมเหลียนกล่าวเสียงแค่นๆดูเหมือนปัญหาความขัดแย้งระหว่างเราอาจไม่สามารถคลี่คลายลงได้ เฉินเซี่ยงตระหนักได้ทันทีว่าองค์สนมเหลียนกำลังมองหาสาเหตุเพื่อเพิ่มความเกลียดชังหลังจากที่พบเซียวไปฟงนางอาจจะลงมือฆ่าองค์ชายหมิงในทันที แม้ว่าองค์สนมเหลียนจะเย็นชาทว่าสีหน้าของนางก็เผยให้เห็นความโกรธแต่หาได้มีความโศกเศร้าดูเหมือนไม่มีความอาวรณ์ต่อบุตรชายที่ตายไปแม้แต่น้อยเฉินเซี่ยงค่อนข้างสับสนว่านางทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรหรือไม่ต้องการจะคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งนี้ เรื่องนี้ข้าเสียใจอย่างสุดซึ้งแม้ว่าความขัดแย้งระหว่างเราอาจไม่สามารถคลี่คลายลงได้แต่ข้าก็เตรียมของขวัญแทนคำขอโทษมาเพื่อองค์สนมเหลียนโปรดรับไว้ด้วยเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับใช้สองมือยื่นกล่องหยกอย่างสุภาพทางด้านองค์สนมเหลียนนิ่งเฉยไม่ตอบรับเฉินเซี่ยงจึงวางลงบนโต๊ะรับแขกของนาง พี่สาวไปฟงพวกเรากลับ เฉินเซี่ยงเห็นท่าทีเช่นนั้นจึงไม่คิดเสียเวลาอีกต่อไป ช้าก่อนเจ้าฆ่าลูกชายของข้าแต่คิดจะลบล้างความเกลียดชังด้วยวิธีการแค่นี้งั้นหรือ องค์สนมเหลียนยืนขึ้นดวงตาคู่งามเต็มเปี่ยมด้วยจิตสังหารรุนแรง แล้วท่านต้องการสิ่งใด เซียวไปฟงกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นเห็นชัดว่านางเตรียมปกป้องเฉินเซี่ยง คืนลูกชายของข้ามา องค์สนมเหลียนกล่าวพลางหัวเราะเยือกเย็นแน่นอนว่าพวกเจ้าไม่สามารถชดเชยลูกชายของข้าได้ พวกเราคงเข้าใจผิดไป เซียวไปฟงกล่าวพลางหันไปคว้าแขนเฉินเซี่ยงพวกเรากลับ องค์สนมเหลียนขัดขวางไว้ทันทีเป็นอะไรไป พวกเจ้าไม่ได้ต้องการคลายความเกลียดชังระหว่างเราหรอกหรือ ตอนนี้ข้าจะให้โอกาสตราบใดที่เจ้ามาเป็นลูกชายของข้าปัญหาระหว่างเราจะจบสิ้น แน่นอนว่าทางเดียวก็คือแต่งงานกับลูกสาวของข้า ท่านแม่เซียวจินเอ๋ออุทานขึ้นอย่างตกตะลึงใบหน้าของนางแดงก่ำอย่างฉับพลัน เซียวไปฟงกับเฉินเซี่ยงก็ตกตะลึงไม่ต่างกันทั้งคู่ไม่อาจนึกฝันมาก่อนว่าองค์สนมเหลียนจะมีแผนการแบบนี้ก่อนหน้านางบอกว่าลูกชายของนางตายท่าทีของนางก็ไม่มีการโอนอ่อนผ่อนปรนแม้แต่น้อยทั้งยังแสดงความเกลียดชังรุนแรงต่อเฉินเซี่ยงเหตุไฉนเวลานี้นางถึงต้องการให้เขาแต่งงานกับลูกสาวของตนเพื่อเป็นการชดเชยด้วย เจ้าไม่ต้องพูดอะไรจินเอ๋อ องค์สนมเหลียนกล่าวปรามบุตรสาวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ตกลงหรือไม่ ข้าจะกลายเป็นแม่บุญธรรมของเจ้าถึงเวลานั้นความเกลียดชังระหว่างเราย่อมคลี่คลาย องค์สนมเหลียนกล่าวสีหน้าอันเยือกเย็นหายไปอย่างฉับพลันปรากฏเป็นใบหน้าเบิกบานยิ้มแย้มเจ้าจะไม่ติดค้างอะไรข้าส่วนลูกสาวของข้าก็ไม่เลวนัก บอกไว้ก่อนว่าข้ามีภรรยาแล้วที่สำคัญอย่างมากกว่าหนึ่งหากว่าบุตรของท่านต้องการจะเป็นหญิงสาวของข้า นางก็จะมีตำแหน่งไม่ต่างจากสนมท่านจะยินดีอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวตอบโต้โดยสีหน้ายิ้มแย้มเช่นกันเพราะตระหนักได้ว่าองค์สนมเหลียนไม่ได้ตั้งใจเป็นศัตรูกับเขาทว่านางตั้งใจจะผูกสัมพันธ์กับเขาเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เซียวไปฟงเคยได้ยินฮังเจียนเทียนกล่าวแซวมาก่อนหน้า นางจึงรู้ได้ว่าเฉินเซี่ยงมีหญิงสาวมากมายอยู่รายล้อมแต่มันก็ไม่น่าแปลกใจอย่างไรเพราะผู้เชี่ยวชาญการปรุงยาที่เก่งกาจย่อมเนื้อหอมเป็นธรรมดา ข้าไม่สนเพียงแค่เจ้าสามารถดูแลจินเอ๋อของข้าได้ก็เพียงพอแล้วห้ามทำให้นางเป็นทุกข์แม้แต่เพียงเสี้ยวองค์สนมเหลียนตอบแบบไม่ฉุกคิดเลยเสียด้วยซ้ำ ท่านแม่ข้าไม่เห็นด้วย เซียวจินเอ๋อกล่าวพลางส่ายหัวค้านข้าไม่ชอบเขา เฉินเซี่ยงมองไปยังเซียวจินเอ๋อก็คิดว่านางมีเสน่ห์ไม่น้อยแต่ดูไร้เดียงสาเกินไปเขาจึงกล่าวขึ้นยิ้มยิ้มว่าไม่ต้องห่วงข้าเองก็ยังไม่คิดว่าจะหลงรักเจ้า อย่างไรก็ตามท่านแม่ของเจ้าเพียงแค่หวังให้เจ้าปลอดภัยเหตุผลก็มีเพียงเท่านี้ องค์สนมเหลียนท่านสบายใจได้ถึงข้าไม่ต้องการแต่งงานกับนางเพราะข้ามีหญิงสาวมากมายชนิดที่ไม่ขาดแคลน แต่ข้าสามารถดูแลนางให้ท่านได้เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไม่มีความกดดันแม้แต่น้อยเพราะเขาจะส่งนางไปยังหมู่บ้านร้อยบุปผาฝากฝังให้ชีเหลียนคอยดูแลจินเอ๋อก็ย่อมปลอดภัย องค์สนมเหลียนท่านกำลังกังวลถึงบุตรสาวเช่นนี้หรือแท้จริงแล้วมีเรื่องใหญ่ เซียวไปฟงกล่าวถาม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ